ในคลิปนี้ผมลองค้อนน้ำแข็งที่อยู่เพียงแค่ระดับ Legend จะดีกว่าดีวายได้ไหมไปดู
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น
Plants versus. Brainrot
grow a garden Steal a Brainrot เก้าสิบเก้า คืนปิโอซูฟิต
แต่มีบริการ gift game pass แบบต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว
รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลย
โอเคผมก็สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะครับค้อนน้ำแข็ง Mastery ร้อยนั่นเองนะครับเรามาดูกันว่าอาวุธเนี้ยที่เป็นแค่ระดับ Legendary นะครับแต่ว่ามันกลับดีมากๆเนี่ยมันจะสามารถจบเกมได้ดีกว่า ดี วาย หรือเปล่านั่นเองนะครับนะก็มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคครับผมก็ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณ ไอ ดี นะครับจากน้องคนนี้ด้วยนะครับผมไซโยนาระใช่ไหมนะครับน่าจะใช่นะก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ได้ ส่ง ไอ ดี มาให้ลองกันนะครับผมอ่ะโอเคก็โอเคเดี๋ยวเรามาจัดของก่อนเลยดีกว่านะครับก็จะมีสิ่งที่ผมคิดว่าผมจะไป test เนี่ยก็อาจจะเป็นด่านนะครับระดับ Hell แล้วก็น่าจะไปลองลง raid นะครับว่าเอ้ยมันจะจบไวไหมแล้วก็มันจะไหวไหมกับ raid นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาจัดเกียร์ก่อนดีกว่านะครับก็ไม่แน่ใจนะว่า ไอ ดีน้องนี้เนี่ยจะมีเกียร์ที่โอเคไหมนะครับโอเคก็มีหลักๆก็คือมีกระทงใช่ไหมแล้วก็มี อ๋อหมวก coffin backpack นะครับตัวโลกอันนี้แมสโอเคซึ่งเอ้ยผมว่าก็โอเคอยู่นะใช้กระทงกับวันนี้แมสก็ได้ครับจะได้ damage ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมขอเช็คก่อนอันนี้ได้เลือดด้วยโอเคผมว่าแบบนี้ดีแล้วนะครับสำหรับ cosmetic เดี๋ยวดูที่สัตว์เลี้ยงบ้างครับสัตว์เลี้ยงอ่าก็เพนกวินแล้วก็แมวใช่ไหมเฮ้ยถือว่าโอเคเลยครับ สัตว์เลี้ยงกับ อ่าเพนกวิน แมวกับเพนกวิน โอเคผมว่า อ่าเซตนี้เนี่ยโอเคแล้วนะ อ่าได้ทั้งเลือดได้ทั้งอ่าโอเคอ๋อแต่ว่าสำหรับเพนกวินเนี่ยครับมันจะไม่ได้ damage การโจมตีปกตินั่นเองซึ่งผมมองว่าเจ้าค้อนอันเนี้ยนะครับค้อนน้ำแข็งอันเนี้ยมันเหมาะกับการโจมตีปกติมากๆเลยนะเพราะว่าการโจมตีปกติเขาเนี่ยค่อนข้างจะแรงมากเลยครับซึ่งเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนแล้วกันนะครับพี่เฟสพี่เฟสไม่ได้ skill การโจมตีปกติเลยครับวินี่ไง ผมว่าเอา แมวกับ นี่ดีกว่าริปเปอร์ใช่ไหมนะครับ ได้ damage เยอะมากครับโอเคก็ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นเพนกวินจะคุ้มกว่าไหมการโจมตีความเร็วในการโจมตีอุ้ยผมว่าเพนกวินน่าจะคุ้มค่ากว่าแต่ว่า damage เราจะหายไปห้าหน่วยครับแต่ว่านี้โอเคแล้วสำหรับเพนกวินครับ เดี๋ยวมาดูที่อันนี้บ้างดีกว่า อาจจะเป็น Attack กับ อ่า Critical Damage ใช่ไหมผมว่าเปลี่ยนเป็นตีไวดีกว่าไปนี่ครับ นี่ผมว่าแบบเนี้ยโอเคเดี๋ยวมาดูอุ้ยเป็น Prodigy ด้วยครับสำหรับ trait นะโอเคผมบอกเลยว่าบิวเนี่ยน่าจะดีมากๆครับอ่ะเดี๋ยวลอง เราลองไปเล่นในโหมดของ Hell เลยดีกว่านะครับโอเคซึ่งโหมด Hell ที่ผมคิดว่าผมจะเล่นเอ่อเป็นเกาะก็ได้ครับเพราะว่า ซอมบี้จะวิ่งมาหาเราได้ไวมากๆครับโดยเพราะงั้นเราอาจจะไม่ต้องวิ่งเยอะนะอ่าลองดูครับแล้วก็ในโหมดของเกาะเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมารอจบด่านด้วยครับเกาะสามารถอ่าผ่านด่านผ่านด่านแล้วก็ตีบอสจบได้เลยครับ
ฮะแน่กดติดตามแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่ายังเนี่ยก็ฝากกดกันด้วยนะเป้าหมายตอนนี้ก็สามหมื่น subscribe แล้วก็ฝากเอื้อมมือไปกดไลค์กันคนละทีด้วย แล้วถ้าทำแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อเลย
โอเคผมตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมเลยครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมว่าผมลอง skill V ก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับ skill ของค้อนน้ำแข็งกันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวรอ skill รี cooldown แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ skill V ดูการโจมตีครับมันก็ค่อนข้างตีไวเลยนะของที่ผมจัดมาเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับดูดิ ดีรัวๆครับรัวๆน่าจะแรงมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราลอง ดู skill V กันหน่อยครับ skill V อุ้ย หุยเฮ้ยผมว่า skill V นี่ดูดีมากนะถ้าเกิดว่า damage เนี่ยแบบสักห้าร้อยขึ้นไปหรือว่าพันหนึ่งเนี่ยผมว่าจะดีมากๆเลยอ่ะแต่ผมไม่แน่ใจว่า damage มันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราลอง รอ skill อีกรอบแล้วเดี๋ยวผมลองกดใช้ดูครับเฮ้ยผม skill รีแล้วมาลองดูครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอุ้ยเฮ้ยผมว่าโอเคเลยนะสำหรับ skill V แล้วคือระยะมันเนี่ยกว้างมากๆครับสำหรับ skill V เอ้ยผมว่าโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวลองดู skill อื่นๆหน่อยดีกว่า Z อ่ะเหมือนเดิมครับสามร้อยกว่าเออก็ถือว่าโอเคนะครับอ่าร้อยโอเค skill C อ่าโอเคอุ้ยไม่ damage มันแรงเลยผมว่าสัตว์เลี้ยงจะน่าจะดีแน่เลยโอเคเดี๋ยวผม <laughs> ขออนุญาตกลับไปเข้าใหม่ก่อนเพราะว่าตะกี้ผมได้จะเลือกระดับความยากผิดครับ โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วมานะครับระดับ Hell ผมว่าน่าจะยากมากๆแน่เลยก็ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการเอามาทดสอบครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะขึ้นอยู่กับ skill play ของผมด้วยระดับหนึ่งนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผมเล่นแย่อะไรเงี้ยนะครับ อืมอุ้ยแต่ผมว่าอุ้ยโอ้โห เลือดซอมบี้นี้คือเยอะมากนะเนี่ยเลือดซอมบี้ไอตัวระเบิดเนี่ย เยอะมากครับผมว่าพลาดไม่ได้เลยเนี่ยต้องตีเรื่อยๆเลยครับไม่งั้นโดนแน่โอเคอุ้ยก็ยังโอเคอยู่ครับ เราต้องห้ามโดนซอมบี้โจมตีได้เด็ดขาดครับ โหเลือดเยอะว่ะ เหมือนจะปรับมาใหม่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมจำได้ว่าเลือดมันไม่ได้เยอะนะแค่มันตีแรงเฉยๆอ่ะเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลอง skill V ดีกว่าครับ อืมโอ้โหโดน <laughs> damage ไปโอ้โหนิดเดียวเองแม่งหายไปเกือบครึ่งหลอดครับโอ้โหแรงมากครับการโจมตีปกติผมก็ขออนุญาตลุยเลยกัน ผมชอบความที่ว่า skill การโจมตีปกติเขาเนี่ยมันทำให้แบบมี knockback แบบแรงมากๆเลยดูดิ ซอมบี้กระเด็นไกลมากครับผมชอบมากเลยใน การโจมตีปกติของเขาเนี่ย ทำให้ซอมบี้เนี่ยเข้าหาถึงตัวไม่ได้แน่นอนครับ มาแล้ว เรียบร้อยครับผมตอนนี้ผมมาถึงในด่านสุดท้ายแล้วมาลุยครับ ดูว่าผมจะผ่านไหมนะครับเจอบอส คิดว่ากด skill ทีเดียวน่าจะตายเลยแหละนะครับไปครับลุยครับ ด่านสุดท้ายมา ไหนบอสมานี่ดิ ไปครับ skill V อืมอุ้ยไม่ตายด้วย อุ้ย โอ้โห โอ้โห ผมโอ้ดูงี้ผมน่าจะกด ulti ไปเลยครับ คือเลือดบอสเนี่ยมันเยอะตามระดับความยากด้วยนะตอนนี้คือระดับ hell เนี่ยเลือดบอสเนี่ยเยอะมากครับ skill ทีเดียวไม่ตายนะ โอ้แล้วเงินที่ได้รับโอ้โหเกินไปโอเค เอาจริงผมว่าสามารถผ่านได้ครับแต่ว่าผมน่าจะพลาดเองนั่นแหละ นี่ครับตะกี้ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันที่โหมดต่อไปครับ payload ไปโอเคตอนนี้เราเข้าไปกันในโหมด payload แล้วมาเดี๋ยวผม speedrun ไปเลยลุยครับ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ โห skill C แรงมากครับ แป๊บเดียวนี่ท่อหายไปเลยครับ ร้อยโดนจ่อยาง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง คือผมว่าข้อเสียอย่างเดียวเลยของคอสเนี่ยคือเขาไม่มี skill ตีไกลครับไกลสุดคือ skill Z ซึ่งมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ เรียบร้อยครับ checkpoint เอาโอ้โห regen สองแล้วกัน โอ้โห skill V เขาคือโหดมากเลยนะ เดี๋ยวครับ checkpoint ที่สองโอ้โห regen ล้วนเลยว่ะ อุ๊ยเอาแล้วยางรถ ด่วนเลยครับด่วนเลย โอ้โหตีรถกันมันเลยทีนี้ อะไรไหวชิวครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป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  ไปครับแรงจัดแรงจัดทีนี้อืมเอาดิ ขอเลยยี่ห้าไปอีกสามสิบสามไปครับ ใกล้ละใกล้ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางเราแล้วครับ อุ้ยข้างหน้ามีเจาะยางอีกแล้ว ใกล้จะพอแล้วด้วยครับ เรียบร้อยครับอุ้ยโอเคอันนี้ยังดีครับอยู่ใกล้ครับ นี่ไงมาดิ มาดิโอ้โหบอกเลย ulti นี่ดีมากครับ อืมโอเค checkpoint ที่สาม cooldown สี่โอเคจัดไป อุ้ยสวยแล้วครับสวยแล้วสวยแล้ว โอ้โหข้างหน้านี่มีอีก ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ด่วนเลย โอ้โหพังอีกแล้ว เร็ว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  มา อืมนี่เรา ไปต่อครับ เร่งความเร็วเร็วกว่านี้ ใกล้จะชนะแล้วอีกนิดเดียว โอ้โหไวจัดครับไวจัดวิ่งตามไม่ทันแล้ว โอ้โหสามสิบแปด โอ้โหสามสิบแปด โอ้โหจบไวมากครับอย่างนี้อย่างนี้สบายครับ อย่างนี้สบายครับอย่างนี้ ไปครับยาวๆไปโอ้โหซอมบี้นี่วิ่งตามไม่ทันแล้วครับ ที่ผมมองว่าโอ้โหค้อนเล่นโหมดนี้ดีมากเลยเนี่ย คือผมเล่นแบบไม่ได้เหนื่อยมากเลยนะ นี่คือเล่นแบบชิลๆเลยครับ อยู่หน้าแล้วมาดิมาอืมนี่เรา ไปครับทุกคน ผมไม่มองหันหลังแล้วผมเข้าเส้นชัยเลย เรียบร้อยอีกนิดเดียว อืมเรียบร้อยครับเอ้ยผมบอกเลยว่า ค้อนเนี่ยดีมากเลยนะ ถ้ามาเล่นในโหมด payload เนี่ยผมว่าผมให้แบบ tier meta ได้เลยนี่ครับสำหรับโหมด payload นะโอเคแล้วโหมดสุดท้ายที่ผมจะลองเนี่ยก็คือ raid โชกุนนั่นเองเนี่ยครับผมมาก็ เรื่อง damage เนี่ยเดี๋ยวเราถ้าเป็น Grim Reaper เนี่ยก็ลองไปคำนวณ damage กันได้นะครับเดี๋ยวผมลองกับโชกุนก่อนแล้วกันอ่าผมสำหรับ raid โชกุนมาเดี๋ยวขอรอ skill รี cooldown สักแป๊บอ้าวนึกว่า แบบ ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้โอเคเมื่อไร cutscene มาแล้วเราก็เข้าไปใส่มันเลยแล้วกันนะครับไปลุยผมว่าการมาลง damage อ่าลง raid boss อย่างนี้น่าจะรีด damage ได้ไม่เยอะนะสำหรับอาวุธระดับ legendary ครับ แต่ว่าถ้าไปเล่นแบบด่านที่แบบ เน้นความว่องไวอย่างด่านที่เกียผมว่าโอเคเลยครับ แล้วก็แบบพวกด่านแคมเปญอะไรพวกนี้ผมว่าโอเคนะแต่ว่าถ้าเอามาลง raid เนี่ยจะไม่ work ครับอุ๊ยอุ๊ยจะตายอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่มีค้างคาวแล้วแย่มากครับ เลือดไม่มีเลยครับ ยังดีเพนกวินมันมีสุ่มฮิวเลือดครับ ยังพอมีเลือดมาเติมนิดนึง อีกแค่ สี่พันหกร้อย เท่านั้นครับแป๊บเดียวจะชนะแล้วไปครับลุยครับอืมอีกนิดนึงนิดนึง เอาได้เอาได้ แล้วก็ skill อีกทีเรียบร้อยครับผมมาประมาณนี้ คิดว่าใช้เวลาสักสามนาทีปะเนี่ยครับเดี๋ยวรอดูครับนี่ไงสามนาทียี่สิบห้าวินาทีเท่านั้นเนี่ยครับผมสำหรับ damage เจ็ดหมื่นสองพันเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะ ตะกี้น่าจะรวม damage เข้าซอมบี้ไปด้วยแหละนะครับประมาณ ห้าหมื่นนั่นแหละครับสำหรับสามนาทียี่สิบห้าวิเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคิดคร่าวๆเลยครับก็คือ damage สองแสนห้าหมื่นเนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณ สามคูณห้าก็ประมาณสิบห้านาทีครับโอเคผมว่าน่าจะเล่น Grim Reaper ไม่ไหวนะเพราะว่านี่คือคิดคร่าวๆโดยที่แบบว่าไม่ได้นับคือการหลบของ Grim Reaper เลยนะ โอเคผมก็สำหรับอาวุธ ชิ้นนี้เนี่ยครับผม Mastery ร้อยผมมองว่าการลงโหมดไวๆเนี่ยแคมเปญหรือว่า payload เนี่ยผมให้เป็น meta ได้เลยนะนะครับอาจจะ S บวกไปถึง meta เลยแต่ว่าการลงเหรียญเนี่ยผมอาจจะให้อยู่ที่สัก A ก็พอแล้วนะครับเพราะว่ามันยังไม่สามารถ solo Grim Reaper ได้นั่นเองครับผมประมาณนี้แล้วคนคิดเห็นยังไงบ้างครับสำหรับ ค้อนน้ำแข็ง Mastery ร้อยชิ้นนี้นั่นเองนะครับทุกคนคิดว่าเอ้ยมันเก่งกว่าระดับ ดี วาย ไหมนี่ครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะก็ผม รออ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนเนี่ยผมก็เลยทีนี้ ใครชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสงสัยอะไรว่าคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะก็ตอนนี้เรามีที่คอมมูนิตี้สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยผมเสื้อผ้า FOZEN ได้เท่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็น้องเขาเนี่ยใส่เสื้อ FOZEN ด้วยนะขอบคุณมากๆนะครับเปลี่ยนสีได้ทุกตัวนะครับผมอ่าทุกตัวเนี่ยห้า Robux เท่านั้นเพียงแค่คุณเปลี่ยนสี skin tone ตัวละครแล้วก็เปลี่ยนสีผิวตัวละครนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีครับผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มามาท่อนเด็ด <coughs>
Feel และเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักก็พิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิดนะ